หยุดไม่สิ้นไม่จบก็กรรมใครกรรมมันเจ็บใครเจ็บมัน ดีแล้วโยมที่ให้อภัยส่วนเขาจะสำนึกได้หรือไม่ได้อันนี้ก็กรรมใครกรรมมัน ดีแล้วโยมที่ให้อภัย ให้อภัยเถอะ แต่เขาจะ สำนึกได้หรือไม่ได้ ก็กรรมใครกรรมมันมันคนละส่วนกันไปแล้วเจ็บใครก็เจ็บมันเลือดใครก็เลือดมันเล็บใครก็เล็บมัน ถ้าหากว่าเราให้อภัยไปแล้วแล้วเรายังมานั่งรู้สึกว่านี่ฉันให้อภัยแล้วทำไมยังเล่นไม่เลิก เล่นไม่เลิกเราก็เริ่มแค้นเริ่มโกรธ การให้อภัยไปในครั้งนั้นมันก็เหมือนแบมือออกไปแล้วแล้วเหมือนก็เริ่มกลับมากำมือใหม่ กำมือใหม่เข้ามาอีกทั้งๆที่มันก็น่าจะแบแล้วก็น่าจะคลายโปร่งโล่งเบาสบายไปแล้ว ก็เลยกลายเป็นยังมีคนเจ็บมืออยู่สองมือ